กันด้วยนะครับอยู่กับผมพี่ดีวีเกมเมอร์นะครับผมแล้วก็นกแก้วของผมเองนะครับผมโอ้โห มันชื่ออะไรไม่รู้นะผมเพิ่งเข้ามาเห็นมาตะกี้แหละยังไม่ได้ตั้งชื่อโอเควันนี้ผมจะมาเล่น mod นะทุกคนนะเป็น mod แบบ สร้างแบบห้องคอมห้อง cast เกมในฝันนะ ซึ่งผมไปเห็น mod นี้มามันน่าเล่นมากเลยนะผมนะ ผมเลยอยากมาออกแบบไว้นะผมเพื่อในอนาคตได้ทำนะ เป็น mod ที่ผมไม่ได้เอามาเล่นในเอาชีวิตรอดหลักนะทุกคนนะ ตอนเราตอนนี้ทิว stream อยู่ทิวส่งเสียงหน่อยดิทิว นะไปดู stream ทิวได้นะ แต่บอกคนดูทิวมาดูมาดูพี่ก็ได้นะ คืออันนี้มันมันเหมือนเป็นแบบมันเป็นเสียงขนแกะนะเวลาวางแต่ว่ามันคือแบบเขาดีไซน์ให้มันเป็นบล็อกเก็บเสียงนะทุกคนนะเฮ้ย ว่ามันตามกูจริงๆอะมึงนั่งเออนี่ เอานกแก้วมานั่งเออเนี่ยมีนกแก้วนั่งเฝ้าตอน cast เกมนะโคตรเท่อะทุกคนนะ ผมอยากได้ประมาณนี้ นะผมนะ เอานกแก้วไว้มุมห้องนะ เอ้ยตรงนี้ไม่ต้อง นะ ใช้เป็นบล็อกควอตนะทุกคนนะ โอเค ออกไปก่อนนะครับผมนะ ตอนนี้ทิว stream Blox Fruits อยู่นะทิวเอ้ย <laughs> ทุกคน โอ้ มึน ก็ไปดูทิวได้ โอเคส่วนเอ๊ะสูงขึ้นมาอีกสองบล็อกดีกว่านะผมว่า หนูนิดนึงไม่เป็นไรหรอกดูรู้เรื่องอยู่ อย่าเรื่องเยอะครับผมนะ หยอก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  อ่าฮะ ผมจะไปเล่นใน stream ทิวอีกนะทุกคนนะก็ไปดูได้ทิวไลฟ์ทุกประมาณบ่ายสามถึงกี่โมงทิว
หกโมงแต่วันนี้มาช้าวันนี้มาสี่โมงห้าโมงอ่ะ แหม
ยืดยืดเวลาไหมหรือว่าเท่าเดิม
ก็จะดีแม่ สามชั่วโมงอ่ะ แค่นั้นแหละ
โอเค ก็นะ เราดูทิวกับผมได้นะนั่งเล่น Roblox กันสองคนนะผมนะ ถ้าวันไหนมีเพื่อนทิวมาเล่นก็นะก็รวมกันเป็นหลายๆคนนั่นแหละ นะไอไอนกแก้วบินมามานี่ นี่ มานี่ก่อนมานี่ก่อนเดี๋ยวมานี่เออ ตั้งชื่อว่าอะไรดีทุกคน ไอ <laughs> อะไรดีอะ มันคล้ายเจ้าของมากเลยนะ อ๋อเออนี่เอามาไว้ตรงตรงไหล่ด้วยนะเอองั้นเอามันไว้นี่แหละผมนะให้มันนั่งดูผมสร้างไป นะ ถ้าใครได้ดูห้องแคสเกมของใครของของหลายๆคนนี่น่าจะรู้นะ ว่า มันจะมีแผ่นเก็บเสียงอย่างนี้แหละนะครับผมนะ คือที่ผมคิดไว้เอ้าขึ้นมานี่ เอ้า ไอ้ห่า ไปไปมึงมึงไปไกลเลย นั่นแหละดีงาม ฮะ เอ้ากูสร้างบ้านไม่เท่ากันเหรอเนี่ยโอ้โหชิบหายแล้ว อับอายไข่ขี้หน้า อ่านี่นี่คืออาจจะเป็นแบบห้องนะแล้วแบบทางนี้อ่ะเป็นประตูไม่ต้องไม่ทำมันหรอกนะ โอเคเอานี่คืนเราจะไปที่มอดเหมือนเดิม มอด พี ที ซี นะทุกคนนะ เอาเมนนี้มา อ่านี่คือขาตั้งขาตั้งเปียโนมั้ง เออผมควรเอาโต๊ะมาใช่ไหมอ่า <laughs> นี่มีมอดโต๊ะเรียบร้อยนะ ที่คิดไว้เหรอ โต๊ะ จะเอาเป็นโต๊ะโต๊ะโต๊ะไม้นะเอ้ยไม่ดิ ไม่ชอบไม่สวยเอาโต๊ะขาวไหม มันวางของบนบนมอดอื่นได้ไหมอ่าได้ได้ทุกคนได้โอเค อันนี้คืออันนี้คือคอมที่ผมใช้อยู่จริงๆแล้วคอมนี้เลยนะแบบ Windows สิบโง่ๆเลยนะแบบ Intel Core ไอ สาม นะแบบกระจอกกระจอกเลยนะทุกคนนะ เออเก้าอี้เออเอาเก้าอี้ไม้สีขาวโอ้ไม่ดิเอาไหนๆก็ธีมดำแล้วเอาสีดำไปเลยแล้วกันนะ อืม เฮ้ยไอ้ห่ามานี่ นกแก้วเอ้ยเอ้ยนั่งนั่งมึงนั่งมึงนั่ง นกแก้ว เอา what the fuck เอ้า มันอยากขึ้นก็ขึ้นมานกแก้วอ่าลงไปลงไป ปล่อยปล่อยมันนะเราจะอย่าไปยุ่งกับนกแก้วเยอะนะ ก็ตรงนี้จะเป็นมุมแบบเล่นดนตรีแล้วกันนะคือผมอยากอยากเล่นอยากเป็นแบบเป็นแนวสตูดิโอเพลงด้วยนะทุกคนนะ นี่ เฮ้ย ออกไป นั่ง เออ นั่งไว้ โอเค ส่วนตรงนี้ จะใส่เป็นอะไรดี เออ เดี๋ยวนะทุกคนนะ เราจะเอาความคลาสสิกใส่ไปหน่อยไหม แบบมีตู้ ตู้เกมเก่าๆ แพ็กแมน แพ็กแมนนะทุกคน เอา เอาไว้ไหนดี เอา เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะ แล้วก็ต้องดันนกแก้วเราออกไปนะผมนะ เอานกแก้วเราออกไปเพื่อที่เราจะวางตู้เกมนะ แพ็กแมนนะทุกคนนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเหี้ย อุ้ยอุ้ย เสียงดัง เดี๋ยวเดี๋ยว ตกใจ ตกใจ ตกใจเสียงเพลงนะ แม่งแพ็กแมนเล่นกูแล้วนะ โอเค เอาเป็นโต๊ะ โต๊ะอยู่ไหนอีกนะ อ่า เรา เราจะใช้โต๊ะขาวนะ เฮ้ย ไอ้ mod นี้มันเป็น mod เฟอร์นิเจอร์ทั่วไปนะทุกคนนะ เอาตรงไหนดี เอาตรงนี้แล้วกันเนาะ ไม่ดี เอาออก เอาออกกัน อ่า แล้วเราตรงนี้วางไว้นี่นะ อ่า เป็นโต๊ะ อันนี้เราจะเว้นไว้นิดนึง โอเค ส่วนเราก็จะเอานี้มาเหมือนเดิมนะ เป็นโน เป็นโน อยาก อยากเล่นให้เป็นนะทุกคนนะ <laughs> เออ ตรงนี้ดีไหม ตรงนี้ดีกว่าเนาะ โอเค โป๊ะ นี่ ส่วนตรงนี้ เอ้ย ผิดธีมปะ อันนี้ไม่ใช่ เราเป็นธีมคอมในโต๊ะห้องคอมในฝันใช่ไหม นี่ คอมที่แบบเอาไว้แบบทำเพลงอะไรอย่างงี้ก็ไว้นี่นะ นี่ ส่วนคอมหลักนะ จะเอาเป็นอันนี้ทุกคนนะ ส่วนจอ จอนี้เลยมะ โคตรใหญ่ <laughs> ไม่ไม่ไม่นี่มันทีวีใจเย็นนะ เออ จะเอาเป็น เอาเป็นจออะไรดีอะ จอนี้เหรอ ไม่รู้นะ ผมยังไม่เคยลองมอดนี้เลย จอไม่สวยเลยนะทุกคนนะ เออ ใครอยากโหลดก็ไปหาโหลดเอาในมอดเวอร์ชัน หนึ่งจุดห้าจุดหนึ่ง เอานะ หาเอาเดี๋ยวมันก็มีเองอะ เออ หาไปนะ คอมนี้ผมว่ามันก็ดีอยู่นะ แต่ว่าไม่อะ แบบไม่อะ ไม่เอา เออ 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 คอมแบบไหนว่า ใช่ อันนี้เหรอ เอาก็อันเดิมไหม โธ่ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวปรับเช้าก่อนนะทุกคนนะ โอเค ปรับเช้าเรียบร้อย เออเราจะมาหาคอมต่อ เออเป็น อ๋อนี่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  ใช่ไหม ไม่รู้นะ ต้องใช่แล้วจังหวะเนี้ย นั่นแหละ คอมที่ผมอยากได้ก็เป็นอย่างนี้เนาะ เท่ๆ ส่วน ซี พี ยู ตอนนี้วางไว้เลย เออ เอ้ย หรือว่าอันนี้ไม่ค่อยเท่ ผมว่าอันนี้ไม่ค่อยเท่ มันไม่เข้าธีมนะผม เอาเป็นไง แนวอะไรดี แบบซ่อนไหม แนวแบบแนวหมกหมกเครื่องดีกว่า แบบเปิดมาเป็นแบบ แรงๆ นี่ เอ้ย มันคืออะไรวะ คือ ซี พี ยู ใช่ไหม ใช่ไหม อ่า ชิบหาย อาจจะเป็นลำโพงก็ได้ ไม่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  เราจะไม่เอาลำโพงมาตั้งในคอม หน้าห้องคอมนะครับผมนะ เราจะใช้หูฟังกัน เพราะนั้นมันน่าจะเหลืออันเดียวคืออันนี้นะทุกคนนะ ก็ไม่เป็นไรก็ใส่อันนี้ไปก็ได้นะครับ โอเค อ่า นี่เวลาเล่นก็ เนาะ มา แคสเกมนะผมเนี่ย ตอนเนี้ยตัวผมตอนนี้อยู่อย่างนี้เลยนะเนี่ย โอเค เราก็กดชิปลุกออกมานะผมนะ จากเก้าอี้กากๆ โอเค เราจะเอาอะไรอีก อ่า ไม่ไม่ มาแคสเกมไงไม่มีไม่วะ เออ ผมอยากได้แบบเป็นขาไม้อะ แบบ วางไว้ตรงนี้ไหม อันนี้เปล่าวะ ขาไม้ ใช่เถอะ อ่ะ น่าจะใช่แหละทุกคนนะ อ่ะ ตั้งไว้นี่ แล้วผม ให้มันหันมาทางผม นี่ เนาะ ส่วน ส่วนนี้เป็นไมค์อีกตัวนะ เราจะตั้งไว้นี่ จะหันมาตรงนี้ อ่ะ อ่ะเสียงเป็นไง เท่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  ถือว่าใช้ได้นะครับผมนะ รำคาญตัวข้างหลังกันใช่ไหมผมรู้นะ ผมก็รำคาญนะ เอ่อ อ้าว มันบังอาจมันลุกล้ำ อ่า มันลุกล้ำอย่างนี้ ไม่ได้การซะแล้วนะผม ต้องเจอ ไดมอนด์ซอสของเรา ทิ่มแทงอนาคต ของมันให้มันดับศูนย์แบบนี่ นะ โคตรแหลกเลยนะทุกคนนะ ก็ ไม่เป็นไร ปล่อยแม่งนะผมนะ เดี๋ยวผมเล่นเสร็จผมเอามอดออกแล้วนะ ไม่ได้ซีนะผมนะ โอเค มันสิบเอ็ดนาทีแล้วปล่อยแม่งนะผมนะ ไม่ซีอีกเช่นเคย นี่จะเป็นลำโพงใช่ไหม เพราะฉะนั้นผมว่าถ้าเรา จะอัดเสียงใช่ไหม เราก็ต้องมีลำโพงแบบอย่างนี้ โอ้ จะเอาไว้ไหนดีวะ เอออ้อขาตั้งขาตั้งขาตั้ง ใช่คิดอะไรไม่ออกให้นึกถึงขาตั้งนะผมนะ อ่ะ โอเค ลำโพงที่ผมจะตั้งไว้ทั่วเลยนะแบบเวลาอัดเสียงแล้วฟังอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบ ให้มันชัดๆหน่อยนะทั่วห้องนะครับผมนะ เอาตรงนี้ด้วยดีกว่านะ อุ๊ยแม่ง นี่ ทั่วห้องนะผม นกแก้วมานี่ ได้เวลาหน้าที่ของเอง ขึ้นมา นั่นแหละ ขึ้นมายังเออ เอาเอามันมาทิ้งไว้ตรงนี้ โป๊ะ ใช่ไหม นี่อ่ะ เออจะทำตรงนี้เป็นให้นกแก้วแล้วกันนะ เอาเอาตรงไหนดี เอาหลังผมเลยด้วยกันนะอ่ะเวลาแคสเกมจะได้เห็นนะอ่ะนกแก้ว ลงไป ลง มองหน้ากัน <laughs> มองหน้ากัน นกแก้ว นกแก้ววันนี้วันนี้มาอ่ะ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  ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะลูกอยู่นี่ อยู่นี่ เออ แล้วมึงก็ นั่งลงไปนั่นแหละ อ๋อ เรายุ่งกับนกแก้วได้แล้วทีนี้ เราก็เก็บเก็บเก็บไป อ่าตรงนี้ เราจะมีแบบ PlayStation ใช่ไหมทุกคน อ่ะ อ่ะ ตรงนี้ผมควรทำเป็นประตูปิดได้ละเป็นทางปิดได้แล้วนะทุกคนนะ โอเคเป็นบล็อกคอร์สนะ โอเค เป็นห้องนะ ตรงนี้ทุบออกนะผมนะประตูเดียวพอนะ แล้วก็ปิดไว้นะผม โอเค ผมนะ เป็นบ้านที่ดูดีนะผมว่า อ่าเราต้องคุมหน่อย คุมมา คุมมันให้หมด นะผมนะ โคตรเทพอะแหลกแค่ไหนก็เล่นนะ โอเค ดูเป็นบ้านซ่อนรูป <laughs> ดูเป็นบ้านซ่อนรูปซ่อนรูปเลยนะ แต่จริงๆนี่เป็นห้องนะ อยากได้ห้องแบบนี้จริงๆนะทุกคนนะ ก็ต้องทำ ทำ ทำนะ ทำ ทำห้องอะ <laughs> โอเค อ่าฮะ อ่าฮะ โอเค เดี๋ยวผมต่อละ เป็นห้องแบบหลังคาปิดก่อน งงอะดิ แหลกแล้วเล่นได้ไงนะ <laughs> กูยังงงตัวเองเลย กูเล่นได้ไงเนี่ย โอเค ไฟสองดวง เราเป็นเป็นเลสโตนใช่ไหม เอา เอาไอ้นี่มาเลยแล้วกันนะ ไหนๆก็ไม่มีใครน่าจะมาดูข้างบนหรอ ก็ปุ๊บปุ๊บไปอย่างเงี้ย ไง ตู ตูก็อยากได้เป็นอันนี้นะผมนะ ตู ไม้นี้ โป๊ะ โคตรเท่อะ ก็เก็บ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  มุมนี้ อ่า ถึงของจริง โป๊ะ <laughs> ของ ของจริงก็เล่นนี้กันนี่ <laughs> PlayStation นะ ก็เราจะไปเอามอด เอ้ย ไม่ใช่ นะ ไปเอาเก้าอี้ เก้าอี้ เอาเก้าอี้มาดีไหมทุกคน ดีเถอะนะ เอ้ย หรือว่า ยังไง เวลาเราเล่นเรานั่งพื้นเล่นกันเนาะ เนาะ เกม เวลาเล่นเกมเรานั่งพื้นเล่นกันใช่ไหมทุกคน อ่า เวลายิ่งเราเล่น PlayStation เนี่ย เราต้องยิ่งนั่งพื้น แล้วมัน <laughs> จอยกับไอ้นี่แม่งคนละที่กันเลย ก็เอาออกนะครับผม เก้าอี้ทำให้ห้องรกขึ้นนะ โอเค แล้วก็เท่ดี นกแก้วก็ยืนดูไปนะผม เอ้ย ไอ้มนุษย์เองเล่นอะไรวะ นะผมนะ นี่ นะ ก็เสร็จไปแล้วนะครับผม สำหรับห้องของผมนะครับผมนะ อืม นี่คือเป็นห้องแบบทำงานห้องแบบแคสเกมจริงๆเลยนะ ก็ไม่ใช่ห้องจริงๆตอนนี้ แต่ว่าเป็นแบบเป็นห้องในฝันนะ คอนเซปต์ห้องในฝันนะครับผม โอเค ก็เวลานั่งก็นั่งนี้ปุ๊บ อ๋อ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผมพี่วีเกมเมอร์นะครับผมนะ เวลาพูดก็แบบเสียงเบานะ ถ้าพูดใกล้มาอย่างนี้ก็แบบหูแตกกันทั้งบ้านนะครับผมนะ โอเค ตรงนี้ก็แบบเป็นสตูดิโอทำเพลงนะ โอ้ ลืมใส่เก้าอี้ตรงนี้ โอ้ ว่าแล้วลืมอะไร เอาเป็นอันนี้ได้ไหม เป็นไม้เดียวกันใช่ไหมวะ ใช่ไหม อ่าเหี้ยไม่ใช่ ผู้ชายไม้อะไรทำมาเนี่ย อ่า ยิงไม่ใช่ เอาเก้าอี้นี้ป่าวะ ฮะ อันนี้ป่ะ dark oak อ่า ใช่ เก้าอี้นี้ ผมจะเอาเก้าอี้มาไว้นี่ กลับ ไม่กลับอะตรงนี้เลยดีกว่า ถ้าเวลานั่งเล่นก็นั่งเล่นเปียโนอะตึงตึง ก็เท่นะทุกคนนะ ส่วนนี้ก็ ตรงนี้ผมอยากได้เป็นเก้าอี้เลื่อนนะทุกคนแบบเลื่อนมาฟึบฟ้าฟึบฟ้าเลื่อนมาแบบ อ่า ตัดต่อเพิ่มคีย์อะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนนะ ได้เรื่อยๆ อันนี้ก็แบบ ร้องได้นะผมนะ ไม่ใกล้ไมค์จนเกินไปนะผมนะ โอเค ส่วนตรงนี้ก็แบบ ไว้นั่งพื้นเล่นนะผมเล่น PlayStation โอเค คงจะรำคาญเสียงสลามใช่ไหมอ่า นี่ผมทำเล่นนะไม่ต้องสนใจ ก็นี่คือบ้านของผมไม่ใช่บ้านเป็นห้องกูแหมไอสัตว์เป็นเป็นบ้านอย่างเดียวเลยแหม ก็ เสร็จที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ mod mod สองตัวที่ใช้นะผมเดี๋ยวผมให้ดูชื่อเป็น mod Mister Crayfish Furniture mod ไม่รู้อ่านถูกป่ะนะ Pointless Twist ช่างแม่งก็ดูดูเอาไปนะทุกคนนะ ลิงก์โหลดก็ ไม่มีอะ ฮะหา หาใน แจก เอหาใน mod หนึ่งจุดสิบห้าจุดสอง ก็น่าจะเจอเลื่อนหาไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ โอเค มันติด top อยู่ตอนนี้นะทุกคนนะ mod mod นี้นะ เป็น mod ที่ติด top อยู่ ในนี้นะผมนะ ตอนณตอนนี้ mod นี้เป็น mod ที่ติด top อยู่นะครับทุกคนก็ หาโหลดกันมาเล่นได้นะผมเพื่อออกแบบห้องในฝันของคุณนะครับผมนะ เป็นห้องแนว cast เกมนะผมแต่ถ้าเป็นห้องหน้ากุ้งกิ้งก็แนะนำให้ไปโหลด mod mod อื่นนะ เออ ก็ ใส่ lantern นิดหน่อย อืม ขัด มันขัด นี่คอร์สมา เออ โอเค โอเค ก็ขอลาไปในห้อง ห้องนี้นะผมนะ ห้องที่ cast เกมไปด้วยแล้วเห็นนกแก้วไปด้วยนะผมนะ ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ จบมาสามแล้วระวุธแล้ว อืม ทำคลิปยาวๆครับผม